คุณย่าบุญศรีภูธรและอาจารย์ทองคูณศรีภูธรนะครับซึ่ง มีเจ้าภาพมากมายหลายต่อหลายท่านนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแสวงคุณแม่เย็น คุณพ่อเรืองชัยคุณแม่น้อยบุญธรรมคุณแม่ประมูลศรีภูธรคุณพ่อชวนแม่ทองหมุน ล่านนตุ่นนะครับอาจารย์ศรีสุดาศรีภูธร พ่อ พันนาแม่บังออนศรีภูธรคุณศรีประภา วิลเลียมนะครับและก็พร้อมด้วย คุณวิลเลียม เบอร์ทอสต้องขออนุญาตอ่านภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออกพี่น้องนะครับพ่อข่าวพ่อเดาๆนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านทุกท่านเลยนะครับที่ผมเอ่ยนามไปไม่ถึงแต่ก็หวังว่า ดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ลูกหลานได้ร่วมกันทำบุญขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนกุศล ขอให้ท่านได้กุศล เต็มๆมือนี้ ดวงวิญญาณของท่านนะครับอยู่แห่งหนตำบลไหนให้มารับเอากองบุญกองกุศลตั้งแต่เช้าละละที่เปิดกองบุญมานะครับรวมไปถึงวันนี้ให้อัญเชิญท่านมาเบิงหมอลองหมอลำสะกอน มาเอาความสุขความมวลความซื่นสะกอนจังกลับสู่ ภูมิสวรรค์ภูมิภพของท่านนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องดื่ม M150 ร่วมม่วนหน้าห้านสนับสนุนทุกงานปีที่ 2 พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้น M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตรา อร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การนำเสนอของผู้บริหารหนุ่มมาดกู้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับเสื้อแกน สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาว
ขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกท่าน ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ พี่น้องชาวอำเภอโนนสัง ขอบคุณหัวหน้าส่วนและทุกภาคส่วน ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันครับงานนี้ ที่ให้โอกาสกับผู้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นดอกไม้ประดับงาน กับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกระทิสดแท้ตราอร่อยดี สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก เข้าสู่อีก หนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ กับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ เสียงพิณยังเอาแคนยังเจ้าอยู่จนจน 41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสาน สร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอเจ้าสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์